โอเคครับเจอแล้วครับมันเป็นรูเก่านะ
หนีบขออยู่เนี่ยครับไม่รู้จะล้วงถึงหรือเปล่าครับเดี๋ยวมันจะดึกยาย
แย่ขอเป็นหนีบครับ
ครับ
บี
โอ้ย
ยังไงอะ
โอ้ยกล้ามใหญ่นี่ว่า
ใหญ่ป่ะ
ใหญ่ใหญ่
เล็งไว้นะ เล็งเยอะเลย
หน้าทิ่มดินเลย ใจเย็นมันปีนมาแล้วเว้ย
มาป่ะ
แม่แน่ถุงมือนี่แหละเกี่ยวน้ำ โอ้มันจะหนีบ
คืนนะครับทุลักทุเลหน่อยภาพอาจจะ ไม่ค่อยชัดไปบ้างแต่พยายามถ่ายไปให้ชมเอ้ยยังไง้อะ
โอ
ปล่อยก้ากาอุ
ไอ้กล้ามดูกล้าม้เลย
ย ล้างน้ำหน่อยครับปูอะไรเนี่ย
กล้ามมุ้งโอ้ยกล้ามมุ้งตัวสวย
โอ้ยตัวสวยตัวสวยครับเดี๋ยวแป๊บนึง
แม่พอกล้ามหลุดแล้วลงไม่หาย
มาแล้วครับสายแขกจับติดแล้วนะครับ
เนี่ยครับ ไม่ใช่ปูตายเหื่อมง่วงแย่มันนาน
แหยมนานครับเนี่ย
ครับ
เรียก
ถ้า
กล้ามขึ้นมาเนี่ย
ตายไม่ต้องเอามาใส่รูครับ
เสียเวลา
ทำอย่างอื่นเถอะโอ้
โอ้โห สวยครับ
เนี่ยครับตาย
ใส่สวยครับ
เอานิ้วแย่ดูได้ครับ
ลองนิ้วไปแย่ได้เลยครับว่าปูตายเนี่ย
มีใครบ้ามาทำดึกๆครับปูตาย
ดึกครับผมไปสามาลงทุนนะครับ
ครับ
โอ้ยสวยครับนี่ไงเดี๋ยวไปกันต่อเลย
ครับผม